ตอนนี้ก็เฟลมากนะครับเป็นภารกิจที่เฟลจริงนะครับตอนนี้โดรน ของเราหลุดสัญญาณนะครับตก ตอนนี้เราก็เดินมาถึง หินกลับใจ
ใครจะกลับอ่ะผมไม่กลับนะ
ผมไม่กลับแล้วนะ รอยพระพุทธบาทนะครับ ถวายพวงมาลัยนะครับ ผมก็กางเต็นท์ตรงนี้นะครับเดี๋ยวตอนก็จะกางเต็นท์ตรงนู้นเหมือนกัน ครับวันนี้เราก็จะมีทริปด่วนนะครับวันนี้เราก็จะเดินทางไปที่เขาวงพระจันทร์กันนะเราก็จะเริ่มออกตัวที่เมืองโบราณนะครับ เราจะไปพิชิต บันได 3790 ขั้นกันนะครับและนี่ก็เป็นครั้งที่2นะครับวันนี้เป็นวันที่8เดือนกุมภาพันธ์นะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปพิชิต เขาวงพระจันทร์กันนะ ตอนนี้เราก็ออกเดินทางจากเมืองโบราณสมุทรปราการ 20:45 น.นะครับเดี๋ยวเราจะไปเขาวงพระจันทร์กันนะครับ งานเริ่มตั้งแต่วันที่ 29 ถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์ปี 68 นะครับ นี่ส่วนที่บ้านเราก็มีงานเหมือนกันนะครับที่นี่ก็คือ มูลนิธินะครับ เป็นงานแสดงโคมไฟนะครับวันที่ 8 ถึงวันที่ 23 กุมภาพันธ์ปี 68 นะครับ เป็นงาน โคมไฟนะครับประจำปีนะครับวันนี้เส้นทางที่เราใช้ก็จะไปเส้นทางคลอง 13 นะครับ เจ้าชะดำนี้ได้อัพเป็น 160 แล้วนะครับ และนี่ก็จะเป็นการจับน้ำมันครั้งที่ 2 นะครับ ความเร็วที่เราใช้ก็จะใช้อยู่ที่ 80 90 ถึง 100 นะครับวันนี้ว่าเดี๋ยวเราก็จะเดินขึ้นเขา กันประมาณสัก ตีหนึ่งเที่ยงคืนตีหนึ่ง แล้วก็จะไปกางเต็นท์นอนตรงลาน จอดฮอนะครับ ผมก็เพิ่งรู้นะเขาวงพระจันทร์จะมีทางเทรลด้วยนะทางที่สำหรับนักวิ่งเทรลนะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะครับถ้าวันนี้คนเยอะเราอาจจะไปทางเทรลก็ได้ อากาศยานสุวรรณภูมินะครับ สามทุ่มสิบ นาที อากาศก็กำลังดีนะครับวันนี้ อากาศหน้ารถ 28 ไปกัน2คันนะครับวันนี้ ระยะทางก็อีกประมาณ160 กิโลนะครับ จากคลอง 13เราคาดว่าน่าจะใช้เวลาในการเดินทาง3 ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้อากาศก็ที่หนองจอกก็เริ่มเย็นนะครับ24 25 24 25นะ ตอนนี้ก็5 ทุ่ม 5 ทุ่มครึ่งแล้วนะครับเราก็ ถึงวัดพระพุทธแสงธรรมแล้วนะครับเลยหนองแคมาหน่อยหนึ่งแล้วนะ
ตอนนี้เราก็ถึง ตัวสระบุรีแล้วนะ เข้าเมืองสระบุรีนะ ไปแล้ว ว่าขวดน้ำมัน ใช่หรือเปล่า วัตถุไวไฟ ก็เหมือนเดิมนะครับปีนี้ก็วันเสาร์ ก็เหมือนเดิมนะครับวันเสาร์ติดเหมือนเดิมครับผม
ตั้งแต่ปากทางเข้ามานะครับถึง ตัววัดนะครับ5 กิโลเมตรรถยาวเลยนะครับ นี่ฮะเส้นทางที่เราจะต้องเดินขึ้นไปนะครับอยู่ข้างบน 3790 ขั้นนะครับ
A few moments later.
ตอนนี้ก็เฟลมากนะครับเป็นภารกิจที่เฟลจริงนะครับตอนนี้โดรน ของเราหลุดสัญญาณนะครับตกอยู่หลังองค์พระใหญ่นะครับ ที่เขาวงพระจันทร์นะครับน่าจะร่วงใส่ต้นไม้ไม่รู้ว่าจุดที่เราจะไปไม่รู้จะเข้าไปเอาได้ไหมนะไม่มั่นใจเท่าไหร่เลยอะ ภารกิจหาโดรนแทนที่เป็นภารกิจนอน ตาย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  ไม่น่าจะเป็นคอนเทนต์ที่ดีเลย โอ้ย ตามล่าหาโดรนแทนที่จะได้ขึ้นไป
ทางเที่ยวไง
เนี่ยตรงไปเลย
ไปขึ้นได้
รู้สึกว่ามันชันขึ้นแล้วว่ะ
A few moments later.
ถ้าขยับไปรถไปเรียบร้อยเลยเนาะ ก็เรียบร้อยนะครับเราก็เจอแล้ว
ใช้เวลาไป
เกือบชั่วโมงนะ
ชั่วโมงกว่าพี่
ชั่วโมงกว่า
ชั่วโมงกว่า
โอ้โหเกือบตัดใจเลยนะครับตอนแรกเราวางกระเป๋าอยู่ตรงนี้กันนะที่เราวางกระเป๋าเราขึ้นไปหาแต่ข้างบนกันนี่ครับอยู่ข้างหลังกอนี่ครับเดินลงไปข้างล่างเนี้ย ผมขยับหาตำแหน่งเพิ่มให้ว่าเอ๊ะ ลองไปคล่อมตำแหน่งให้มันสุดๆดูพอเดินลงไปก็เห็นจริงๆนะครับแล้วก็ สอนก็พูดด้วยว่าขอให้เจอก็เจอจริงๆนะ ขอบคุณสอนด้วย
สมพรปากเลย
<laughs> สมพรปากแล้วหาเจอโอ้ยก็เบื้องต้นก็มี
เอ๊ะแต่มันก็ใช้ได้อยู่นะ
ใบแตกนะตอนนี้ มีใบแตกแล้วก็เลนส์กล้องหายนะ เลนส์กล้องหายแล้วก็รู้สึกว่ากล้องจะขยับขึ้นลงไม่ได้นะอาจจะต้องไปแต่ว่ายังเปิดติดอยู่นะ ก็โอเคนะครับขาไม่หักก็ ยังใช้ได้แล้วโอเคไปเดี๋ยวเราไป โห
ไปกันต่อ
เมื่อกี้เกือบตัดใจแล้วนะเมื่อกี้โอเคนะครับนี่ครับบทเรียนการเล่นโดรนตอนกลางคืนนะครับ
ครับอันนี้ครับสาเหตุนะครับ แต่ก่อนที่จะเกิดอย่างนี้นะครับ คือสัญญาณมันเริ่มขาดขาดหายก่อนนะครับ แล้วก็กดโดรนถอยหลังไปเรื่อยๆนะครับ เข้าพุ่มไม้จังๆเลยนะครับ ตรงนี้ เป็นสาเหตุที่ทำให้โดรนตกนะครับ
จริงๆแล้วเราไม่เห็นเลยนะฮะว่ามันมีต้นไม้ชนต้นไม้สุดแล้วนะชนต้นไม้นะครับ
ต้นร่วง
ใช่ครับชนต้นไม้แล้วก็ร่วงลงมานะ ดีนะว่ามันยังเดินหาได้เนาะเป็นทางเทรล
ต้นใหญ่ ไม่ผมว่าดีนะที่ มันเป็นช่วงที่มันแห้งอ่ะ
ใช
แล้วไฟมันไหม้แล้วมันถ้าเป็นหน้าฝนเนี่ยโห
่
มันจะมุดมาไงเนี่ย
ยากเลยเนาะมุดเลยแหละ กล้องยังติดอยู่นะ
กล้องติด
นี่ แต่ว่าขยับขึ้นลงไม่ได้โอเคโอเค เก็บของน้ำคุณเก็บไว้ใช่ไหม
นะนี่ครับเรียบร้อย
ก็โอเคนะครับตอนนี้เราก็ สุดท้ายเราก็ได้มาเส้นทางเทรลเหมือนเดิมนะ จากที่ว่ามาเก็บโดรน โอ้ ถ้าวันนี้คนเยอะเราอาจจะไปทางเทรลก็ได้ตาม ริบบิ้นไปนะครับ ทางเทรลไม่มีคนนะครับ แต่รับประกันว่า ทางบันได คนแน่นถนัดแน่นอน ผมว่าน่าจะมีผมสองคนนี่แหละ ที่มาทางเทรลนะ โอ้โห
มันจะไปโผล่ตรงไหนวะ
นู่น องค์พระนะครับ
ข้างหลัง
แล้วก็ มันใช่เหรอ
ใช่
มันต้องเจอมันไม่เห็นมันเจอฝายเลย
มันจะวนไปข้างหลัง ฝายอยู่ข้างล่องนั้นหรือเปล่าพี่
ใช่แล้วต้องไปทางฝายนะ ที่เขาบอกอะ กลัวว่าอันนี้มันจะเทลว่าจริงแต่ว่า เทลไปไหนอะ
ไม่รู้ หรือมันไปทะลุหลังองค์พระพี่
ยักแล้ว เอายังไง
ไปต่อดีกว่าพี่
ไป กันต่อไปนำไปเลย กลัวมันจะเป็นเขาคนละลูก <laughs>
โอเค ตอนนี้เราก็เดินมาถึง หินกลับใจ
ใครจะกลับอ่ะผมไม่กลับนะ
ผมไม่กลับแล้วนะ โอเค นี่นะเราเดินมาถึงหินกลับใจแล้ว โอเคไปกันต่อ ไหวไหม
ไปพี่
ไป
ไม่ไกลหรอกเห็นยอดแล้ว
หิน
เตลิดขึ้นมามั่ง
<laughs> เรามาถึงหินกลับใจตอนตี 3:15โอ้ย ไม่รู้จะต้องเดินไปอีกขนาดไหน เพราะโดนแท้ๆนะฮะทำให้เราต้องมาเดินทางนี้ เฮ้ย แต่ก็ดีใจนะที่หาเจอ ไปกันต่อ อีก200 เมตร <laughs> โอเคครับตอนนี้เราถึง เนิน300นะครับก็จะมีเนี่ยเชือกให้ไต่นะ
300อะไรไม่รู้
เนิน300ก็คือความชัน
300 เมตรเหรอ
เกณฑ์เขาเรียกว่าเกณฑ์เกณฑ์ความชัน ใช่
ผมเอา PCX ไปขึ้นไม่ได้ไง มันคาใจไง วันศุกร์ต่อมาเอา MX ไปเลย
โอ้ใครเอา PCX ขึ้นได้นี่ก็เก่งแล้วนะมัน
ไปคนเดียวด้วยพี่ถ้าไปหลายคนมันช่วยกันยกได้นะ
ใช่
ผมไปคนเดียวด้วย
ไปเนิน300นะไปกันต่อ พอผ่านเนิน300มาก็จะมีป้ายว่า เลี้ยวซ้าย แล้วก็จะเลี้ยวซ้าย โอ้โหถ้าเลี้ยวซ้ายนี่คือ เราขึ้นไปทางอะไรนะ ขึ้นไปอะไรนะ
ศาลหอเอ้ยมีป้ายหลายป้ายนี่ ตรงไปศาลเจ้า
ตรงไปศาลเจ้า
ศาลเจ้าไหนอะ
ลงขอบฝายยังไง ถูกแล้วแหละเราต้องขึ้นทางเนี้ย เนี่ยทางขึ้นเขา โอเคไปกันต่อ อย่าหามานะ อ้าวนี่เลยนะครับ กำแพงลวดหนาม เรา ตอนนี้ตี 4:24เราขึ้นมาตอน ตี 2:45 นาที ก็ประมาณ ชั่วโมง กว่าเนาะ เราก็ถึง
เฮ้ยถึงแล้วเว้ยเสาอากาศ
ลวดหนามแล้วนะถึงเสาอากาศแล้วครับ
ตามเสาอากาศพี่
เอ้ใช่ ว้าว แล้ว
ถึงแล้ว
เป็นยังไงเป็นยังไง ว้าว
ยอด
เดี๋ยวเราไปสรุปเวลากันนะเราขึ้นมาตอนตี 2:45ตอนนี้มันตี 4:25ก็ น่าจะ ชั่วโมงกว่าแหละเราไม่ได้จับ เพราะว่าเรามาตามที่โดนตกเราก็เจอทางเทรลเราก็ขึ้นมาเลยนะรู้ว่ามีทางเทรลอยู่แล้วด้วยล่ะ โอเคฮะตอนนี้ก็ เราก็เลาะลวดหนามไปนะ ข้างล่างก็จะเป็น เหวๆหน่อยๆนะครับก็เดินระวังด้วยนะ เนี่ยสำคัญเลยฮะไม้ฮะไม้
ไม้สำคัญม
ไม่ใช่ไม้โพนะฮะแต่ไม้ไผ่ นะต้องพกนะฮะไม้ สำคัญจริงๆ ไม่รู้พูดเยอะไปหรือเปล่า เพราะว่า จะว่าเหนื่อยก็เหนื่อย จะว่าหนาวก็หนาว แต่ตอนนี้เราเจอ พญานาคแล้วนะครับทางขึ้น เจอคนแล้วด้วยว้าว แล้วก็มาถึงนะลานจอดฮอนะครับคนนอนเต็มเลย
สว่างขนาดไหนเนี่ยเช้าเลยแบบเช้าเลย
แล้วก็มาถึงลานจอดฮอแล้วนะ เดี๋ยวเราขึ้นไปตรง ข้างบนกันก่อนนะเราขึ้นไปข้างบนก่อนดีกว่าไป ตอนนี้อุณหภูมิติดลบนะครับ ติดลบทางใจ ว้าว นะครับ โอ้ยลมเย็นมากนะทีนี้ เดี๋ยวเราไปดูตรงนั้นมีอะไรกินกันไหมนะ
ไปดิ
นี่นะฮะขึ้นก็ขึ้นทางเทรล ว่าลำบากแล้ว มากินข้าวต้มนะครับให้มันหายเหนื่อยจากทางเทรลนะ ดูข้าวต้มนะ ผักกาดก็อยู่ฝั่งนู้นนะผักกาด ข้าวต้มผักกาดดองเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือทางเทรล <laughs> นี่ฮะข้าวต้มทางเทรลวันนี้ปีนี้เรามาทางเทรลสองคนมืดๆ
เดินง่ายกว่านั้น
ฮะ
เดินง่ายกว่าทางบันได
พอแล้วโบกเดียว เรียบร้อย เราก็ไปเพิ่มเติมผักกาดดอง เหลือหรือเปล่า อ้าวยังมีผักกาดเอาเยอะอยู่ นะเหมือนกันแล้วนั่นใหญ่ นะเพิ่มเติมคือผักกาดดองทางเทรลไว้ก่อนนะผมมันนะ อ่ะเราก็ไปหาที่นั่งรับทานกันนะ นะ ตอนนี้ก็จะเป็นจุดไฮไลท์นะครับในที่สุดเราก็ไปชิดเขาวงพระจันทร์ 3790 ขั้น
เดี๋ยว ผมก็กางเต็นท์ตรงนี้นะครับเดี๋ยวก่อนก็จะกางเต็นท์ตรงนู้นเหมือนกัน อย่างน้อยแล้วก็สัก 7-8 โมงฮะตื่นกัน อันนี้ของเรานะครับ ตัวนู้นเวลาจอดฮอนะเดินลงไป นี่ก็เต็นท์นะคนละหลัง บนนั้นเป็นป่านะครับ โอเค เนี่ยเราก็ได้ที่พักพิงคืนนี้นะครับ นี่นะครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็ตื่นกันแล้วนะตอนนี้ก็เป็นเวลา 7 โมงพอดีนะครับ อยู่ในเต็นท์นะฮะ7 โมงพอดี ตอนนี้เรากลายเป็นผู้ประสบภัยจากลมนะครับ ลมหนาวนะ ดูเสียงลมนะฮะ ลมแรงมากนะ ไม่เคยได้ยินเสียงลมไหมนะ ดีนะครับที่เราเมื่อคืนเราเลือกที่นอนก็มีโรง น่าจะเป็นโรงไฟฟ้าหรือโรงน้ำเนี่ยนะมันกันลมเราไว้นะไม่งั้นหนาวนะฮะ ลมแรงมากนะเสียงลม บนมันมีอะไรครับ
มีพระแล้วก็มี เสี่ยงทายยก
อ๋อยกไปแล้ว นี่ก็เป็นจุดที่เรานอนกันเมื่อคืนนะครับเป็นโรงน่าจะเป็นโรงไฟฟ้า น่าจะเป็นโรงไฟฟ้าหรือโรงน้ำสักอย่างเนี่ยนะน่าจะเป็นโรงไฟอ่ะ โอ้ย เนี่ยเมื่อคืนก็มี2 คนนอนตรงนี้เลยนะไม่ได้กางเต็นท์ไม่ได้เลยนะไปแล้ว โอ้ดีนะว่าเราได้เป็นจุดบังลมนะตรงนี้ คือลมแรงมากนะครับตรงเนี้ยเนี่ย ดูเสียงลมเนี้ยลมแรงมากเลยนะ เป็นทางแนวลมนะตรงเนี้ย นะส่วนตรงนั้นก็เป็นลาน ข้างล่างครับ นะ ข้างล่างจะเป็นลานจอดฮอนะครับ เนี่ยฮะลานจอดฮออยู่ข้างล่าง ก็นอนกันเต็มนะเมื่อคืน ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศยามเช้าตรงลานฮอนะครับนะ ครับตอนนี้ก็เป็นรอยพระพุทธบาทนะครับในตอนเช้านะครับเดี๋ยวเราจะไป ไหว้กันมุมนู้น เดี๋ยวตอนนี้เราจะลงทางใหม่ผมก็ไม่เคยลงเหมือนกันเห็นเขาลงกันนะเดี๋ยวรู้แล้วมันจะไปตัดตรงไหนไป
เนี่ยเทวอะ นู่นปีนเขาไปเรื่อย
ด้วยฮะ ทางเทรลเลาะเขามาเมื่อคืนนะครับ
นู่นเขาลูกนู้นด้วยเนี่ยเนี่ยลูกนู้น
ใช่ตั้งแต่เขาลูกนู้นเลย2 คนนะครับตั้งแต่ข้างไหลพระมาเลยนะ
มืดจัดเลย
เดี๋ยวเราจะกลับไปที่ลานฮอกัน บิ๊กไบค์นะครับ2 ชิ้นนะครับไม่ใช่2 คัน เขาขายบิ๊กไบค์เห็นไหมล่ะ <laughs> นะครับ นางฟ้ายกช้างเสียงทายนะครับ ตรงที่เรานอนกันเมื่อคืนนะครับ นะเราจะลงทางนี้กันนะ ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นเทรลอีกเส้นหนึ่งหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะ เนี่ย ข้างๆลานฮอเลยนะครับอยู่ซ้ายมือ
ต้องเดินเส้นหลัก
ก็ไม่มั่นใจนะว่ามันจะไปลงตรงไหน
พี่เอ็มไปโผล่ตรงไหนอะพี่ เส้นนี้ไปโผล่ไหนอะ
โผล่ตรงศาลาครับศาลาสีเขียว เหมือน
แล้วก็ลงเส้นที่เขาลงกันธรรมดานะครับอ๋อ
ใช่ใช่ปกติใช่
อ๋อเป็นทางตัดอีกทางหนึ่ง
ใช่ครับ
<laughs> นิดเดียวครับไม่ถึง100 เมตร
ไม้โดนโดอ่ะ
เฮ้ยตรงนี้เหมือนผู้หญิงมันมาทางนี้หรือเปล่า
เออ
ไม่ใช่ทางเทรล 100% ที่เรามาเมื่อคืน
ทางเทรล 100% ต้องลงไปฝั่งนู้นครับ
พี่มาฝั่งนู้นไม่ใช่เหรอครับใช่ปะ
อ๋อ
อ๋อต้องไปทางนู้นพี่
ถ้าลง trail 100% ต้องไปทางนู้นครับแต่ว่า downhill อย่างเดียวเลยครับผมขึ้นเมื่อคืน2 คนน่ะ มืดเลยไม่มีไฟเรียบร้อยเลย อันนี้เป็น trail เล็กๆนะครับไม่ใช่ trail ใหญ่ที่เราเดินกันเมื่อคืนนะอันนี้เป็น trail เล็กที่อยู่ มันจะไปตัดโผล่ตรงศาลาเขียวๆระหว่าง โอ้เนี่ยศาลาเขียวแค่นี้เอง ไม่ถึง100 เมตร <laughs> อ๋ออันนี้ไม่ใช่ทาง trail นะครับแค่เป็นทางลัดไปทางลานฮอนะครับ เพื่อลดระบายคนที่ลง ตรงหินกั้นก้อนเดียวตรงทางขึ้นนะครับ
เราก็ต้องเบี่ยงเข้า
ใช่แล้วซึ่งคือศาลาเขียวตรงนี้นะครับไม่ใช่ทางเทรลร้อยนะครับทางเทรลร้อยต้องเป็นทางที่เรามาเมื่อคืนมืดๆนะ
นู่นอ่ะข้ามเขาลูกนั้น
นะครับเป็นเขานะฮะ
แล้วก็ลง
อันนี้เราก็มาต่อคิวลงอีกเหมือนเดิมนะครับตรงนี้ โอเคนะก็ประมาณนี้นะ โอ้ดีนะเมื่อคืนถือว่าโชคดีนะมันตกที่ว่าแบบเดินได้เนาะ
มัน
เราเดินมา3 โลเหรอเมื่อคืน
ไม่รู้
เขาบอกอยู่นี่ไง ครับเราก็ลงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับด้วยเวลา9 โมง 9 โมงพอดี นะแล้วก็ถึงแนวผูก ผ้าแดงแล้วนะ แล้ว นี่ก็เดินกันต่อยาวๆแล้วนะ บันไดขั้นแรก
นางสาวกฎชกรเพิ่มสุข
เป็นบันไดขั้นแรกนะ
และทำกระเป๋าสตางค์ล่วงไว้
ถึงเป็นที่เรียบร้อย
อนุโมทนาสาธุ
ก็ถึงแล้วนะครับ
ทำบุญทุนการศึกษาพระเนตร
ลงมาแล้ว9 โมงตรงพอดี
หรือไม่อาตมาก็ไม่ทราบ
ถึงแล้ว
เป็นไงเป็นไง
โยมกับปีที่แล้วโรงเรียนถูกไฟไหม้
ยังฟิตอยู่เลยเนี่ย
เขาพระจันทร์
เดี๋ยว
มาเดินขึ้นอีกรอบป่ะ
เราช่วยไปร่วมแสนกว่าบาท
ทีนี้ต้องเอาอีกรอบนึงนะ
ได้นำปัจจัยจากทางวัดและก็ปัจจัยของญาติโยมที่มา
หลังแล้ว
เป็นยังไงทางเทรลเรา
อาทิตย์ 6จันทร์ 15อังคาร8พุธ17พฤหัส19ราหู12ศุกร์21พระเกต9รวมแล้ว108นะ108พอดีเท่ากับ
โอเคนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลา 10 โมงครึ่งแล้วนะครับเราก็กินข้าวกันแล้วก็เตรียมตัวออกจาก เขาวงพระจันทร์กันแล้วนะครับ เดี๋ยว เราจะสรุปค่าน้ำมัน ท้ายคลิปนะครับว่าการเดินทาง มาที่นี่ อัตราการกินน้ำมันของ lead160 นะครับ ย้ำนะครับว่าเป็น160เมื่อคืนก็วิ่ง 90 ถึง 100 นะ ว่าจะกินน้ำมันเท่าไหร่นะครับ อัตราสิ้นเปลืองในการกินน้ำมันเท่าไหร่นะครับ แต่จากที่สังเกตดูก็รู้สึกว่าค่อนข้างจะประหยัดเลยนะ กับความเร็วที่ได้มานะครับ โอเคครับ ก็ขอจบการปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ และคลิปหน้าเราจะไปไหนกัน ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ
ระยะทางทั้งหมด 435 กิโลเมตร เราเติมน้ำมันไป 350 บาท อัตราสิ้นเปลือง 43.5 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ด้วยความเร็ว 90-100 นะครับ ประหยัดมากนะครับ